ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Command and Conquer Generals นะครับผมเดี๋ยวผมพักมาหน้านี้นิดนึงนะก็พอดีว่าเสียงซาวเบื้องหลังมันค่อนข้างดังไปหน่อยนะก็ถือว่าเกมนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่พักไปนานพอสมควรเนาะจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็แค่แบบ พักเกมแนวนี้บ้างนะครับผมตามนี้ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะนำกลับมาเล่นเพราะว่ายังเหลือโหมดภารกิจที่ผมยังเคลียร์ไม่จบนะครับผมซึ่งตามที่สุ่มไว้โหมดภารกิจในเกมนี้ก็จะเล่นเป็น USA GLA ตามด้วยปิดฉากด้วย China นะครับผม เอาโอเคก็จะเริ่มที่ USA ก่อนเนาะ
More contact. Fire at 100.
ความยากใช่ไหมเอา Brutal ไปเลย
General, I am Lieutenant Eva. I will serve as your comm officer for our campaign against the Global Liberation Army. We know the GLA have access to lethal biological weapons, and we have tracked these weapons to Baghdad. Our troops are assembled outside the city and await your orders, sir.
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม ภารกิจอ้าวเฮ้ยยังไม่ทันอ่านเลย
Cap on station. Skies are clear. Radar lock!
จะไปไหนกันเนี่ยสามลำเนี้ย
Break! Break!
อ้าวไอ้พวกนั้นหนีเลย
Hawks down.
แม่งเจอคนทิ้งเพื่อนหนีเลย
Anybody see us shoot?
Negative.
โธ่ ช่างน่าสงสาร
No shoot.
Echo Company, engage.
เรามีรถถังครูเซเดอร์เราไม่กลัว
Roger. Targets acquired. Enemy in perimeter.
ศัตรูจะเข้ามาก็เข้ามาเลย
Range 200.
แล้วดูมันจอดซะเป็นระเบียบเรียบร้อยเชียว
All units, stand by.
อยู่นี่ทุกคันเตรียมพร้อม บวกกันสิรอใครตัดริบบิ้นเหรอลุยกันเลย
Fire at will. I'm hit! Let's finish him off. Watch the left! Bravo down. We got
Fire!
Reload!
สกอร์เปียนมันอ่อนกว่าเราเยอะ
Reload!
ไม่ต้องกลัว
Fire!
ครูเซเดอร์เราแข็งแกร่งจะตาย
We have 11 confirmed. All units search and destroy.
เป็นเลอร์ด้านการป้องกันอยู่แล้วครูเซเดอร์โอเคเคลียร์หมดแล้วก็ตรงนี้
More contact. Range 300.
เคลื่อนพลต่อไป
Fast movers inbound.
เอาล่ะเรามีกองกำลังทางอากาศช่วยเหลืออีก ซ้ำเติมลงไป
Line them up.
ตายเกลี้ยง เมื่อไหร่เราจะได้เล่นเนี่ย อ๋อวันที่3แล้วเหรอ นี่ภารกิจแรกกันเนี่ยหรือมันมีภารกิจที่0 0.1เลยไงงี้ โอเคไม่เป็นไร
Enemy perimeter breached. General, we must capture Baghdad and eliminate all GLA forces.
เป็นภารกิจที่ง่ายดีเนาะ ทำลายฐานทัพศัตรู ให้สิ้นซาก
Armor detail reporting.
อ่ะ รู้แล้วจ้า อัป เกรดโดรนใช่ไหมล่ะ
Humvee here.
จะได้ ซ่อมตัวเองได้เนาะ
Looks like a good run. On your command. Anywhere you say, sir.
ซ่อมไปหน่อย ตรงนี้อ่ะมีซ่อมฉุกเฉินไม่ต้องกลัวเลย อุ้ยมาอีกแล้ว
How about a show for How about a lift?
ลุย เข้าไป
Heavy armor ready for action.
ยิง
Intel says bioweapons are in the area.
ช่วยยิงตัวล่างก่อนเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตาย
Prepare to pull back from the city at the first
นั่นแหละดีมาก
Moving in.
sign of contamination.
September North.
ตัวไหนที่มันดูถ้าจะมายิงไอ้ตัวข้างตัวแบบตัวที่เน่าๆของเราเนี่ย
Armor detail reporting.
ก็รี บเคลียร์ไป ก่อน
Humvee here.
ไปไหนกันพวกนาย จะช่วยยิงไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ช่วยเนาะ เหมือนเป็น ทัพที่แบบเอาไว้เปิดโลกใช่ไหม เอาไม่เป็นไรช่างมัน
Break it loose.
ตรงนี้เหมือนเป็นตลาดเนาะ ตลาดกลางกรุงแบกแดด ตรงนี้เหมือนมีแต่คนน่าจะใช้ฮัมวี่น่าจะดีกว่าผมว่า
Oh yeah.
โอเคขยับเข้ามา
Rocket launch detected. All units pull back.
นั่นไง Scud Storm ของศัตรูเตรียมพร้อมเสร็จแล้ว ยิงขึ้นไปแล้ว แล้วไม่ใช่ภารกิจคือแบบว่า ให้มาดู unit ตัวเองตายนะแบบ Scud Storm ยิงตุ้มใส่รถถังตายหมดจบภารกิจ เงิบเลยนะถ้าเกิดเป็นเงี้ย อ๋อไม่ใช่แฮะ แล้วคือ มันจะยิงใส่เมืองตัวเองทำไมวะต้องการ อะไร
Watch those clouds, men. Could be anthrax.
ตายเกลี้ยงสิครับอย่างนี้
General, Washington orders us to enter the mountains and destroy the enemy Scud Storm.
Break it loose.
Destroy the Scud Storm ตรงนี้ใช่ไหมโอเคปะ ตรงนี้คือ ไพลอตปะ ถ้ามีคนเฝ้าอย่างนี้ก็ฮัมวี่ไปเปิดศึกเดี๋ยวนะฮัมวี่เหรอ ว้าเกมแม่งฉลาดซะด้วย แม่งไม่ให้ผมอัพไอเนี่ย missile กะจะเอามาช่วยสนอยเอาหนีหนีหนี หนีกันอลมาเลยชนแม่งทั้งหมด พวกตะลุงอบังเนี่ย
POW camp up ahead.
วิ่งกลับไปขาย โรตีให้หมดเลย
Get those men out of there.
หรือจะขายถั่วแล้วแต่ ยิงใส่มันรัวใส่มันปุ๊บ
Get those pilots into
โอเค
Orders, General.
vehicles. Let's roll.
ออกมา ไพลอตนี่ก็ เดี๋ยวเอามาใส่ Crusader ดีกว่าเนาะ
Heavy armor ready for action.
เอาออกมา
Pilot of the USA.
พวกนาย หนีหนี หนีหนีกันโอลหม่านเลยทีนี้
Armor detail reporting. Chew on me!
หนีกันให้หมด
Civilian buildings are occupied by
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
On
enemy troops.
โอ้ยมันเอา
your command.
Assault team, enter those buildings from above and
คนเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย
Armor detail reporting.
clean them out.
ลุยก็ไปลุย เลย
Anywhere you say, sir.
ตรงนี้คืออะไร โอ้ อ๋อมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
Rangers, enter from the roof, sweep and clear.
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือแบบถ้าเกิดมีคนใส่บ้านปุ๊บ เอาไอชินุก ย่อนคนลงไปแม่งยึดใจเป็นของเราเลย เนี่ย
Anything to drive?
อันนี้
You got the map.
ผมก็ถือว่าผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้ไงก็คือแบบ จะลุยทันทีก็ระเบิดแม่งทิ้งเลย
I have experience.
ง่ายดี
Orders, General? Anything to drive?
เดี๋ยว
On your command.
ผมกระจายเอาดีกว่านะผมจะไม่เอา
Pilot of the USA. Find me a vehicle.
3บ้างเป็น แค่ 2ตัว
Where do you need me?
ผมกระจายเป็น2บ้าง3ตัวดี กว่าเนาะ
How about a show of force?
โอเคตรงนี้เรามีซ่อมฉุกเฉินไม่ต้อง กลัว
Armor detail reporting.
แล้วตรงนี้อันแน่เหมือนเป็นการชี้นำนะว่าให้มันระเบิดถังแก๊สเนี่ย
Crusader tank responding. Heavy armor ready for action.
อ้าว ลุยสิครับ รอใครตัดริบบิ้นล่ะครับ
Let's grease 'em.
ยิง
Moving in, taking new ground.
บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม เสร็จมันบึ้มบึ้ม
How about a show of force?
บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม
Let's grease 'em. Let's grease 'em.
เดี๋ยวมันจะล้มใส่ปะวะ
Moving in.
ล้มตุ้ม
Heavy armor ready for action.
ตายเกลี้ยง
This'll wake 'em up.
โอ้ถือว่าอันตรายนะถ้าเกิดมันล้มทับใส่เนี่ย
Blow 'em wide open.
Unit lost.
อ้าวเวรกรรม
Clearing terrain.
อ้าวไม่เป็นไรอันนี้คืออะไรเหมือนรถขายก๋วยเตี๋ยวเลยมองไว้แป๊บเมื่อกี้
Moving in. Crusader tank responding. Armor detail reporting. Delivering orders.
ระเบิดให้หมดทาง
We have cleared the
แก๊สเอ้ย
On your command.
palace.
ระวังระวัง
All units, continue the advance.
มันจะล้มทางไหนวะ
How about a show of force?
ไม่ล้มเนาะ ตกใจนึกว่าจะล้มมาใส่
Armor detail reporting.
โอเคเคลื่อนพลขึ้นมา โดนช่วยซ่อมหน่อย มาแล้วก็ไป
Garrison buildings up ahead.
จ้าช่วยได้มากเลย
Call in
Heavy armor ready for action.
จ้า
Anywhere you say, sir.
อ่ะขยับเข้ามา
On your command.
Crusader รีบๆมารวมตัวกันหน่อย
Proceeding to target zone.
เดี๋ยวไอ้รถนี่มันมาลุมเราจะตายอีก
Anywhere you say, How about a show of force?
คือจะให้ผมทำแบบเมื่อกี้ใช่ไหมมันให้คนไอ้ นี่มาเนี่ย
Heavy armor ready for action.
ให้
Clearing
Unit lost.
ชิอุ้ย
terrain. Armor detail reporting.
เอาเวร กรรม
Lighten them up.
ให้เดานะไอ้เสานี่แม่งล้ม ใส่แน่ๆเลยเมื่อกี้
On your command. Lighten them up. Lighten them up.
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Taking new ground. Lighten them up.
Congratulations, General.
โอ้เวร
You have been promoted.
I have
เวรเถอะเวรเวร
Unit lost.
Crusader tank responding.
เวร
In my
โอ้แล้วมาเราเดอร์แม่งโหดด้วยดิ โอ้แล้วเหลืออีกคันหนึ่ง ด้วย
Mountain perimeter breach. Enemy closing.
Heavy armor ready for action. How about a show of force?
ไอ้เสานี่แม่ งมันล้มใส่ ให้ตายเถอะ
Crusader tank responding.
เร็วเร็วเร็วเคลียร์ไอ้ตัวเล็กๆปิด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 เนี่ยไอ้รถปิดปิดเนี่ยเคลียร์ให้หน่อย ดีมาก ซื้อเพิ่มได้อยู่ใช่ไหม จริงๆก็ไม่อยากจะไอ้นี่เลย อะไรอีกอะ ยิงมันสิรอทำไม คนแล้วก็มีไม่ต้องกลัว อันนี้เป็นเบอร์อันนี้เป็น
USA Armor Division.
เดี๋ยวนะ
I'll get it there.
Something for everyone.
อันนี้เป็นเบอร์3แล้วกันนะ
I'll get it there.
โอ้แล้วรถถังเหลือแค่นี้จะพอเหรอวะนั่นไงมาเราเดอมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาหนีก่อนหนีหนีหนีเพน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 ก็เพนหนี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 
Heavy armor ready for action. Lighten them up.
โอ เค
Armor detail reporting.
ต้องเอาตัวรอดให้ ได้ก่อนอะ
Armor detail reporting.
เบอร์3นี้เดี๋ยวเอาไว้แบบ
Heavy armor ready for action.
โอ้นี่ผมเหลือ Crusader แค่2 คันเองเหรอวะ
Armor detail reporting. Anywhere you say, sir.
โอ้คุณพระ
On your command.
แล้วข้างหน้ามีอะไรไหมเนี่ยเปิดโลกให้หน่อยสิเปิดป้าบ ปึ๊บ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 โอ้โห
How about a show of force?
Humvee here.
USA Armor Division.
2 ต่อ 8เหรอ
On your command. Move it in.
บ้าไปแล้ว
Crusader tank responding.
เฮ้ย
How about a show of force?
จะให้บวกจริงดิ
Enemy tanks have the high ground. Request air support.
Roger. Big Bird on the way.
Request Air Support ผมได้ยินแว่วๆนะเมื่อกี้
USA Armor Division.
เออ ดีมากขอบคุณที่ช่วยนะ เอาโอเคยอนระเบิดลงไปต๋อมบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ้มหายหมด
Armor detail reporting.
Got room for five.
เอ อ
Humvee here.
ดีนะเมื่อกี้ผมได้ยินแว่วๆว่า
Oh, signing for this.
Air Support อะไรสัก
Distribution
How about a
อย่างหนึ่ง
underway.
show of force?
ไม่งั้นผมก็วิ่งเข้าไปบวก
How about a lift?
เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
Keep the tank. Keep it safe.
โอ้นี่ถือว่ายังดี นะยังมีอะไรของหลายๆอย่างมาช่วยเหลือ
Armor detail reporting.
Got room for five.
เอาโอเคไปฮัมวี่เข้าไปบู๊เลยคนอย่างเงี้ยไม่ต้อง
<laughs> This should be fun.
กลัว
Chew on these. Rip it up.
ถังแก๊สระเบิดบึ้มบึ้มเอ
Oh, yeah.
อ
Looks like a good run.
Heavy armor ready for action.
ตายให้หมด
Blow 'em wide open.
Humvee here.
ไป ตายให้หมด
Rip it up.
ถังแก๊สนี่ ระเบิดถังแก๊สดีกว่ายิงบึ้ม
Crusader tank responding. Let's grease 'em.
เอ อ
How about a lift?
Delivering ordnance.
Serving our country.
คนค่อยๆขยับเข้ามาหน่อย
Heavy armor ready for action.
Humvee here.
ทีละนิดทีละนิดค่อยๆก้าวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Keep the tank.
ไอ้ตรงนี้เคลียร์คนไป
You want some of this?
ระเบิดมันเออบึ้ม
Come on, let's go for it.
บึ้ม บึ้มบึ้มเฮ้ยถอยหน่อยถอย หน่อย
Break it loose.
เฮ้ยมี scorpion ด้วยระวังระวัง
How about a show of force?
How about a lift?
มี scorpion ด้วยเออโอ้เอาละโอเค
On your command. How about a show of force?
ไอผมก็นึกว่าแบบ
Crusader tank responding.
จะเสีย ท่าแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
Armor detail reporting. Crusader tank responding.
ถังแก๊สนี่ต้องยิงให้หมดนะไม่
On your command.
งั้นเดี๋ยวมัน
This'll wake 'em up.
Got room for five.
Crusader tank responding.
วิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วแบบโดนเอง ซวยเลยอะไรอย่างนั้นน่ะ
Heavy armor ready for action.
ค่อยๆขยับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Armor detail reporting.
ค่อยๆกระดึบกระดึบไปกระดึบไป
Humvee here.
ต้องมองถังแก๊สดีๆเดี๋ยวแม่งระเบิดใส่ตัวเองอีก
Anywhere you say so.
หมดยังวะอุ้ย อ๋อมีไอ้นี่ด้วยนี่หว่าตัว สอย
How about a show of force?
Unit lost.
Move it in.
เข้ามา
Humvee here. Got room for five.
เออ
Heavy armor ready for action.
เอาโดรนเนี่ยล่อมันก่อน
On your command.
Humvee here.
ง่ายดีเหมือนกัน
Break it loose.
Heavy armor ready for action.
เบอร์ 3เข้ามา ลุยลุย
How about a show of force?
ลุยลุย
Break it loose. You want some of this?
มันไม่ ยิงคอปเตอร์แล้วใช่ไหมโอ
Unit lost.
เค
Oh, signing for this.
ดีมาก
Blades in motion.
โอ้ยคนลง มา
Drop zone confirmed.
กำลังสนับสนุนของเราลงมาพลึบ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  อ่ะจะไปไหนก็ไป
I got the goods.
ขับไล่ใส่ส่ง
Right on schedule. Army's elite.
อ่ะทัพสุดท้ายลุยมันไป เออช่วยๆกันยิงทำมาหากินหน่อยอย่าอู้อย่าอู้ รู้ว่าปืนใส่มันยิงเข้าไป น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะภารกิจแรกบึ้มเรียบร
Need a point man?
้อย
How about a lift?
Scud destroyed. Baghdad secure. Congratulations, General.
อ๋อนี่เรามาช่วยกรุงแบกแดดแล้ววะเนี่ย จบภารกิจแรกอย่างง่ายดายหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็1คลิปต่อ1ภารกิจเท่านั้นผมจะไม่เอามารวมๆกันแบบ1คลิปหลายภารกิจอันนั้น ผมรู้สึกว่ามันดูไม่เรียบร้อยเวลาเอามาใส่ playlist เนาะ ก็จะเรียงไปจน1ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ว่าภารกิจสุดท้ายของเกมนี้8ป่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน7 8 9เนี่ยแนวเนี้ยประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ภารกิจอ่ะโอเคนะก็เดี๋ยว จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าเนาะในภารกิจที่ 2 ของเกม Command Conquer Generals นะครับ ภารกิจของ USA ในภารกิจที่ 2 โอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าเนาะ สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย